สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำฟิล์มติดอาคารนะคะ ระหว่างฟิล์มปรอทกับฟิล์มดำนะคะ ว่าทั้งสองชนิดเนี่ยมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียต่างกันยังไง แล้วไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สาม
ค่ะแล้วจากที่เห็นนะคะก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างฟิล์มดำกับฟิล์มปรอทนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นฟิล์มดำค่ะ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นฟิล์มปรอท ซึ่งตัวฟิล์มดำเนี่ยมันจะมีความดำทึบนะคะ แล้วก็สะท้อนแสงค่อนข้างน้อยค่ะ เปรียบเทียบกับฟิล์มปรอท ซึ่งการสะท้อนแสงค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความมันเงามากกว่าตัวฟิล์มดำค่ะ ค่ะแล้วที่เห็นในมือนะคะก็จะเรียกว่าฟิล์มปรอทค่ะ ซึ่งฟิล์มปรอทเนี่ยก็จะมีข้อดีก็คือให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ราคาไม่สูง แล้วก็กันความร้อนได้ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือสะท้อนแสงได้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอาจจะรบกวนพวกสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะกระทบบ้านตรงข้าม ห้องตรงข้ามก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนโดบางที่นะคะ ก็จะมีกฎว่าไม่ให้ติดฟิล์มปรอทค่ะ แล้วก็จะแนะนำเป็นฟิล์มดำค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟิล์มดำค่ะ ซึ่งก็จะมีข้อดีให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็สามารถติดได้ทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นงานคอนโด บ้าน อาคารงานอุตสาหกรรมต่างๆ คือติดได้หมดเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะจะมีเทคโนโลยีนาโนเซรามิกค่ะ สามารถป้องกันความร้อนได้ดีเทียบเท่ากับตัวฟิล์มปรอทเลย แต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงกว่า แต่ว่าทัศนวิสัยก็จะดีกว่าเคลียร์กว่าค่ะ ค่ะแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่แน่ใจว่าอยากได้เป็นฟิล์มปรอทหรือว่าฟิล์มดำเนี่ยทางเราก็จะมีบริการวัดพื้นที่ประเมินราคาหน้างานนะคะ พร้อมนำตัวอย่างฟิล์มจริงเนี่ยไปให้ลูกค้าได้ลองเลือกดูด้วยสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อ contact ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ